จืน พี่น้อง จืน ภาษาลาววันละคำ เอาเว้าเด้อ จืน
จืด จืด
จืน จืน
พี่น้อง ภาษาลาววันละคำ เว้าเบิ่ง ยายพิมพ์ อีหยังนะ
จืนไข่
จืน จืนไข่ พี่น้อง ภาษาลาวจืนไข่ เอาหัวหน้าเว้าดู จืน
จืนไข่ เอามันบ่ออกดอกพี่น้อง
จืน จืน เอาเว้าเลย จืน
จืน จืน
ไข่
จืนไข่ จืน
แปลว่าภาษาไทยแปลว่า
ทอด
ไข่เจียว จืน จืนบ่ยายพิมพ์ จืน จืน หัวหน้าจืน เอาเว้าเลย เอาเว้าจู จืนไข่ เอา หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม
จืนไข่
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 เออ
จืน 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 จืน
ภาษาลาววันละคำ
จืนไข่
เออ
จืน
แปลเป็นไทย
บางบ้านก็ขั่ว
เจียว
เออ ขั่วน่ะสิบ่
ขั่ว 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 จืน จืน แม่เอาน้ำมันหมูใส่กระทะ แล้วก็เอาเทไข่ลงไป เขาเอิ้นว่าจืน
เออ
จืน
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 สระอืน จอ จืน จืน
จืน
จืนไข่
มันบ่มี
ไปแล้ว
คือบ้านข่อยเนาะ